ถึงวันนี้สักที วันที่พ่อและแม่ชื่นใจ เฝ้ารอมานับปี กว่าจะถึงวันนี้รู้ไหม มีความรู้สึกมากมายอยากให้ลูกรู้ให้ได้ เพราะวันนี้ที่ลูกเกิดมาคือของขวัญล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งไหนลูกรู้ไหม ถึงวันนี้สักที วันที่พ่อและแม่ชื่นใจ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แอมเวย์ประกาศพร้อมขึ้นศาล ยันมติ ดับเบิลยู ซี โอ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง เสียง คปภ.เตรียมลงดาบ สอง ปิดยูเนียนอินเตอร์ กระแสฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ กระหึ่ม แบรนด์ดังทุ่มงบอัดแคมเปญเต็มสูบ อุตสาหกรรมความงามบูม ไทยผงาดพร้อมเปิดตลาดอาเซียน ขายตรงโซเชียล ส่งสัญญาณเดือด Rich on Net Top Up to Rich โชว์กึ๋น online marketing โซดีเน็ตเวิร์กมิสทีนอัดยุทธศาสตร์แรง เร่งเปิดสาขาจับมือพันธมิตร ลุยตลาดต่างแดน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการแฟนคลับแฟนเพลงนะครับในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้ครับเราจะพามาสัมภาษณ์ศิลปินนะที่มาร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตในครั้งนี้อยู่กับพี่ก้อณัฐพลครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับพี่กับคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่บอยตรัย
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่ผมคิดว่าแฟนเพลงเขารอมานานนะพี่บอยตรัยจริงๆมีแฟนเพลงเยอะมาก แล้วก็เขาแต่งเพลงมาเยอะมากถือเป็นนักแต่งเพลงที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยในในปัจจุบันก็ว่าได้นะฮะ
การทำงานกับพี่บอยตรัย
ซึ่ง ครับ ผมกับพี่บอยตรัยเราแต่งเพลงร่วมกันมาหลายเพลงแล้วน่าจะประมาณสี่สิบเพลงได้แล้วตอนนี้นะเพราะว่า เอ่อตั้งแต่ตอนสมัย ที โอ พี เลยนะครับนะผมจะแต่งทำนองพี่บอยตรัยจะแต่งเนื้อร้องสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ เจ๋งมากเลยก็คือพอผมแต่งทำนองส่งไปให้เขาปุ๊บเนี่ยผมเขาแต่งเนื้อร้องกลับมาเนี่ยผมพูดได้เลยว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยคือมันลงตัวของมันด้วยด้วยอัตโนมัติเลยซึ่งซึ่งเขาเก่งมากเลย
แต่ให้เลือกสักหนึ่งเพลงที่รู้สึกว่าดีที่สุดที่ฟังแล้วแบบ
โอ้มันเยอะมากอะเลือกไม่ถูกแต่ว่าถ้าจะให้เลือกก็คือเอ่อเลือกเพลงที่ผมกับพี่บอยตรัยแต่งด้วยกันนะครับก็คือเพลงรักไม่ได้ของ Groove Riders ซึ่ง เอ่อเพลงนี้เป็นเพลงที่จริงๆผมรักมากเลยแล้วผมแต่งแต่งในช่วงที่ผมเศร้าอะไรเงี้ยแต่ผมก็ พอผมส่งกลับไปให้พี่บอยตรัยแล้วเขาส่งเนื้อมาพอผมอ่านเนื้อแล้วผม ใช้คำว่าอึ้งอ่ะเพราะว่าภาษาของเขาวิธีการวิธีการเล่าบอกเล่าอารมณ์ มันมันเจ๋งมากถึงขนาดว่าเฮ้ย นี่แต่งได้ยังไงวะเนี่ยอะไรต้องใช้คำนี้เลยนะครับ
ถ้าพูดถึงด้านการเป็นนักร้องบ้างอ่ะนักร้องนำวงไฟ
ครับพี่บอยตรัยเป็นนักร้องนักแต่งเพลงนะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขา เขาไม่เหมือนใครเพราะว่าคนที่เป็นนักร้องนักแต่งเพลงในเมืองไทยนี่มีน้อยมากนับคนได้ แต่ว่าในแง่ของน้ำเสียงของพี่บอยไตพี่บอยไตเป็นคนที่มีน้ำเสียงลักษณะเฉพาะตัวมากคือฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นบอยไตอ่ะอาจจะไม่ได้แบบร้องโหนเสียงได้หก octave ขึ้นไปโอ้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าฟังแล้วรู้ว่านี่นี่นี่คือบอยไตแล้วร้องเพลงช้าเพราะมาก
นี่และเพลงหนึ่งได้ไหมครับที่ชื่นชอบหรืออาจจะเป็นเพลงเดี่ยวของเขาหรืออาจจะเป็นวงไฟเดย์ก็ได้พี่
นะ ผมชอบเพลงที่เขาร้องกับ Friday หลายๆเพลงเลยในอัลบั้มของ Friday นี่มีเพลงที่พี่บอยไตแต่งแล้วก็เพราะหลายๆเพลงชั่วโมงต้องมนอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นเพลงที่แบบคลาสสิกมากๆก็เจ๋งมากๆครับ
คิดว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ผมคิดว่า แฟนเพลงทุกๆคนหรือใครก็ตามที่ชอบเสียงเพลงนะครับจะได้ฟังเพลงของพี่บอยไตอย่างเต็มอิ่มเลยทั้ง เพลงของเขาเองเพลงที่เขาแต่งให้คนอื่นซึ่งซึ่งนับแล้วเป็นเป็นไม่รู้กี่ร้อยเพลงก็ไม่รู้
ร้อยเพลง
บ้าหรือเปล่าไม่รู้คนนั้นแต่งได้ยังไงตอนนี้อายุไม่มากเลยด้วยซ้ำนะ
ครับ
แต่ว่าเพลงเหล่านี้มันเป็นเพลงที่มีคุณค่ามากแล้วก็ คนนี้เป็น จากการที่รู้จักกันแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพี่บอยไตเขาแต่งมาจาก มาจากหัวใจเขาจริงๆไม่ได้แบบเขียนมาเซ็งๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเขามันเป็นเพลงที่มันมีชีวิตมันมีวิญญาณมันมีคุณค่ามีจิตใจอยู่ในนั้น มันเป็นเพลงที่ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็แล้วแต่แต่งให้ศิลปินคนไหนเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ คุณจะได้ฟังเพลงเหล่านี้จากคนที่แต่งแล้วล่ะ จากจากผมจากอย่างเพลงหลายๆเพลงที่คุณ แฟนเพลงทุกคนอาจจะคุ้นหูอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกซึ่ง จะได้ยินคนที่แต่ง คำประพันธ์คำร้องเหล่านี้ร้องออกมาให้ฟังผมว่ามันจะได้อรรถรสที่ที่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะผมเชื่ออย่างนั้นนะ
นี่มีจะมีโอกาสได้ไปแจมกับพี่บอยบนเวทีไหมครับ
อันนี้เขาบอกให้อุบไว้ก่อนนะครับ
โอเคอ่ะตอนนี้อัปเดตหน่อยพี่พี่ก้อตอนนี้เรียกว่าเป็นอะไรเรียกพี่ก้อ
ครับ
พี โอ พี แล้วกันตอนนี้อ่ะเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้กับอัปเดตผลงาน
ฮะ อัปเดตผลงานจริงๆตอนนี้ผมกับพี่บอยไตเรากำลังทำโปรเจกต์ใหม่กันอยู่นะครับ ใช่ครับใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า The Boy ก็นะฮะแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าเราแต่งเพลงร่วมกันมาเยอะแล้วเราก็เลยอยากจะเอาเพลงที่เราแต่งร่วมกันหลายๆเพลงเนี่ย มานำเสนอในรูปแบบใหม่ในขณะเดียวกันเราเราก็มีเพลงที่เราแต่งใหม่ร่วมกันมาอีกนะฮะ แล้วก็อัลบั้มนี้มันก็เลยอัลบั้มที่แบบ อัดแน่นไปด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ ถึงแม้ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราร่วมงานกันในฐานะศิลปินนะแต่ว่าด้วยการที่เราแต่งเพลงกันมามาเยอะแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆอย่างเนี่ย มันค่อนข้างลงตัวอย่างกลมกล่อมมากแล้วก็เป็นการทำงานที่ ที่ผมผมอาจจะพูดได้ว่ามันยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่า มันได้อะไรใหม่ๆแล้ว ได้อะไรเจ๋งๆที่เรารู้สึกทั้งคู่รู้สึกภูมิใจแล้วก็อยากจะนำเสนอมากเลย
เพลงครับตอนนี้ทำไปแล้วกี่เพลง
ตอนนี้ทำไปทั้งหมดสิบห้าเพลง
ห้าเพลงอันนี้คือปล่อยในไหนครับพี่เป็นอัลบั้มป่ะครับ
ทำอัลบั้มครับใช่ฮะ
จะได้ฟังซิงเกิลแรกเมื่อไหร่
น่าจะช่วงกลางปีนี้แหละครับ ครับจริงๆเสร็จแล้วแค่เหลือเวลารอปล่อยเท่านั้นเอง ฮะ
สุดท้ายครับเชิญชวนให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับอัลบั้มเอ่อคอนเสิร์ตให้ไตรเถิดโรบินนะครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่พี่บอยไตรเขากำลัง หารายได้เพื่อซื้อเป็นค่าน้ำนมลูกนะครับก็สงสารเขาเถอะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่านี่เป็นคอนเสิร์ตที่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนน่าจะได้ฟังเพลงของพี่บอยไตรซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากทุกเพลงนะครับแล้วก็ มาเชียร์กันเยอะๆอย่าพลาดนะครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นคอนเสิร์ตที่เพราะที่สุดคอนเสิร์ตหนึ่งของปีนี้ครับ
โอเคครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับอีกหนึ่งสมาชิกนะที่เราเป็นเพื่อนสนิทนะของพี่บอยไตรภูมิรัตน์ครับเป็นมือกีตาร์ของวง
ครับ
Friday ครับพี่อดุลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่กับคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ผมรู้สึกยินดีแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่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 สงสัยว่าทำไม ถึงจะต้องมี
มีทำงานกับพี่บอยไตรเป็นไงบ้างในฐานะเอาเป็นคนเขียนเพลงก่อน
คือคือเอ่อผมเนี่ยใส่หมวกหลายใบเป็นทั้งเพื่อนเพื่อนร่วมวง แล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นแฟนเพลงด้วยคนหนึ่ง ก็ เอาในฐานะแฟนเพลงก่อน เพราะว่าเอ่อ ผมคิดว่า นักร้องนักแต่งเพลงเอ่อคือบอยเนี่ย ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะแมนแค่ไหน ถ้าคุณมีหัวใจของความรู้สึก คุณจะต้องเข้าใจสิ่งที่เขาอธิบาย เพราะว่าสิ่งที่เขาแง่มุมที่เขาถ่ายทอดเนี่ย มันอธิบายตรงนั้นได้ครบถ้วนหมดแล้ว ในในอารมณ์เหงาๆในอารมณ์ที่เป็นตัวของตัวเองและอยู่คนเดียว เขาเขา master ในสิ่งนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะว่าผมก็ทำงานร่วมร่วมกันกับ Friday มา สิบห้า ปี สิบห้า ปี จะเรียกว่ามันนานพออยู่แล้ว <laughs> สิบห้า ปีสำหรับ ชีวิตคู่ ก็ถือว่านานอยู่ดีเอ่อตอนนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานมันมันแทบจะไม่ต้องตอบอยู่แล้วว่ามันก็ มันเยี่ยมยอด
ให้เลือกสักเพลงเพลงหนึ่งเอาของ Friday ก็ได้ที่
ครับ
ชอบ
ถ้าถ้าเพลงชาติของ Friday เลยก็คือต้องเป็นชั่วโมงต้องมน
ใช่เพลงนี้
ครับเพราะว่ามันอธิบาย โมเมนต์ของความสุขครบถ้วนไว้แล้วในทุกในทุกอย่างมันคือเพลงชาติ
เพลงนี้จบก็ยังเพราะอยู่เลย
ใช่ใช่ทุกครั้งที่เล่นมันเป็นเพลงที่วิเศษเสมอสำหรับ ตัววงเอง แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกอย่างนั้น
แล้วเวลาที่พี่บอยไตรหรืออ่ะเซนทราเซนทราดี้ดีกว่าไปแต่งให้กับคนอื่น
คือจะเรียกว่าบอยไตรภูมิรัตน์เซนทาดี้ ผมคิดว่า ไม่ต้องเป็นนักสืบ ก็ต้องเข้าใจว่า อันนี้คือบุคลิกคนคนเดียวกัน ไม่ว่าจะลายเซ็น ในการลงชื่อจะเป็นใครก็ตาม ความละเมียดละไม ความ มองแล้วในหลายๆด้าน ได้อยู่ในนั้นแล้ว
ว่าคอนเสิร์ตจะออกมาในรูปแบบ
ผมผมคิดว่าแฟนเพลงทุกคน ต้องคงจะต้องมาร่วมร้องในบทเพลงที่อยู่ในใจเขามาตลอดอยู่แล้วเพราะว่า สำหรับ นักร้องนักแต่งเพลงที่เขียนเพลงแบบเกือบจะสี่ร้อยเพลงเนี่ย คิดว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมรถนี่มันเหมือนกับการผลิตรถยนต์หมื่นหมื่นคันต่อปีแต่เดี๋ยวก่อน การผลิตรถยนต์เนี่ย คุณผลิต รถยนต์ที่ identical คือเหมือนกันทุกคัน แต่ว่าการแต่งเพลงเนี่ยเป็นงานคราฟต์ ที่ทุกเพลงมีโลกของตัวเองเพราะฉะนั้นมันเหนือกว่าอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าสามร้อยกว่าเพลงสี่ร้อยเนี่ย มันเขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่ แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี
วันนี้อัปเดตหน่อยพี่ Friday
ครับ
เมื่อไหร่ได้ฟัง
ก็ มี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 เพลงใหม่ที่แต่งเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมว่ารอดูคอนเสิร์ตนี้ก่อนดีกว่า
แต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะมีอะไรพิเศษ
อันนี้ผมยังไม่ได้ยังไม่ทราบเลยเหมือนกันแต่ว่าถ้าในส่วนของเพลงใหม่เนี่ยมีมีแต่งทิ้งไว้แล้วแต่ว่า episode นี้เอามามาดูคอนเสิร์ตนี้ก่อน ก็ผมคิดว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงเอ่อเอ่อของเบเกอรี่สมัยเก่าโดโจซิตี้เพลงที่บอยเขียนไว้ ซึ่งโอกาสที่จะนักร้องจะมาร้องเพราะว่ามันเป็นมันเป็นยุค episode เมื่อสิบ สิบห้าปีที่แล้วมันคงจะได้ถูกฟังทางไลฟ์น้อยมากโดยเฉพาะณจุดนี้โอกาสของคุณที่จะได้ฟัง ต้นฉบับเป็นคนร้องเองเนี่ย มันก็ไม่น่าพลาดนะอืม ครับผม
เรื่องค่าน้ำนมมันก็เป็นแค่แบบเหมือนเป็นกิมมิกนะ